เอาล่ะ
เออเอาดู
ดูเหมือนว่าวันนี้เลย
เสียดายพี่นิวแม่งไม่รู้เรื่องเหี้ยอะไรเลย
พี่นิวเราต้องรับกรรม เราจะสุ่มผู้โชคดี
มันทำไมนิวไม่เข้าดิสมา
ไม่เข้ามันบอกมันคิด
เออมันไม่เข้า
แล้วเราก็จะสุ่มผู้โชคดีลงทัวร์นรกไปกับเรา ทัวร์ของเรานี่ไง
ไง
เอ๊ะทาเราอะไร
ฐานวโร
เรา เอาคนอื่นได้ไหมเหี้ยเอาอะไรจากคอมมานเดอร์
อ้าวเข้าไปแล้วอ่ะเอ้ยมึงเชิญดิมึงเชิญดิ
เออ
เอ
ทัวร์
อกูเป็นไออาจารย์หมาป่า
ทั วร์นี้จะส่งคุณ
วูฟเซน
มึงเจอกูแน่
ไปแรงไดมอนด์
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย ติดกู
เสร็จกูแน่ ทัวร์นี้จะพาคุณลงไปแรงไดมอนด์แบบที่คุณไม่ต้องขอ
ไอ้ไม่ต้องห่วง
กู
กูไป carry เองกูไป
ไปป่าเลยวะ
carry เองไป
กูไปป่าเองไงวะเฮ้ยอยากเอายอนไปฟาร์มอ่ะ
ยอนฟัง
ปล่อยยอนไหมปล่อยยอน
มันจะหยุดให้มึงมันจะหลุดให้มึงไหมยอนเนี่ย
เออปล่อยยอนไว้ปล่อยยอนไว้ ปล่อยยอนไว้ปล่อยยอนไว้
แต่กูอยากเล่นยอนอ่ะกูอยากเล่นยอนอ่ะกูอยากเล่นยอนเหมือนกันอ่ะ
ท้ายมึงเล่นเดี๋ยวถ้ามันหลุดมึงเล่น ไปสวกเลยเออ
แบนยูเอแบนยูเอแบนยูเอ กูถ้ามียูเอที่
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
แบนยูเอทำเชี่ยอะไรมึงเห็นมาไม่ใช่เห็นนี่ไหม
ยอนเล่นไม่ได้ อ้าว
เออมาเออมา
เขาจะเล่น carry อ่ะโอ อะไรอ่ะแล้วยูเอถ้ายู
เออได้เดี๋ยวไป
แครีห้า
เอหลุดอ่ะ
เฮ้ย
ยอนไงยอน
เอายอนมาเอายอนไม่
ย้อนหลุดย้อนหลุดย้อนหลุด
เอายอนไม่กู
เดี๋ยวมันขอ carry อ่ะไอ้แค่เดี๋ยว
ขอยอนขอมาดิ
ขอมาดิให้มันเลือก carry มาก่อน
เลือกมาก่อนดิ
เลือกมาดิย้อนนะไอ้เหี้ยมึงไม่เลือกกูนั้นแล้วนะกูกดแล้วนะ
ไม่ เอ๊ะ
ย้อน
ยอน
อ่ะ
เออ
เออมึงเอาเลยนั่นมึงเอาเลยเขาเปลี่ยนกับกูได้
โอเค
ยอนฟาร์มได้เยี่ยมพันนี้กูเห็นเลยนะ
ไอ้เหี้ยเกมก่อนหน้านี้กูทำอะไรไว้อย่าไปรู้อย่าไปสน
เปลี่ยนพลังแฝงได้เปลี่ยนพลังแฝงเอาเงินมา
ก่อนกูป่าเองดีกว่าเหี้ยไปป่าก็ได้
เปลี่ยนพลังแฝง
อะไรอ่ะกูต้องเมดเหรอ
พลังแฝงมา
มึงเมย์โอเคไหมล่ะ
ได้
ไม่เจอกันนานแล้วนะปีเตอร์ เอาละ
เขาดิวอยู่ไหนวะ
ยอนกูจะไปรอดไหมเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ยนิวโรมอ่ะ
รอ พี่นิวเราลมเลยนะเว้ย
ถ้าให้นิวเล่นยอนน่ะลุ่งอยู่ไอ้ฮะ
เออทำไมไม่ให้นิวเล่นก่อนวะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เออกูไม่เคย
กูเก่งกว่านิวเชื่อกูมึงเชื่อกูกูเก่งกว่าไอ้นิว เอาละ ลาวิโออย่า ให้กูฟาร์มอย่างสงบสุขเลยลาวิโอ เฮ้ย เดี๋ยว ฟิวไอ้เหี้ยไปโดนเฮ้ยมึงเงียบทำไมอ่ะ
เฮ้ย
มึงเงียบทำไมอ่ะกูยิงอยู่ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
damage กูนี่มันขี้ปติ๋วมากไปแล้วถอย
อันนี้ใช่
เอ้ยมึงใจเย็นรอช้างก่อน
ไอ้ใครเยอะไม่ใครเก็บมาคิดกลางไปไม่
อย่าให้รู้นะว่าใครเก็บ
เอออย่ารู้ได้
เผาบ้าน
เผาเปล่าเลย
เผาป่า บุ้มครับพี่ครับพี่ถอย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 นี่อย่าห้ามกูอยู่อย่าห้ามกูกูไม่ถอยหรอก กูได้ carry
ไอ้ยังกูยังกู
อย่าห้ามกูคติประจำใจกูเล่นเล่น carry อย่าห้ามกู กูลังไปกูลังไป ถ้ากูเล่น carry มึงอย่าห้ามกู
กูหิวเลือดให้เพื่อนเลย
นาคอสนาคอสกำลังลงมานาคอสกำลังลงมานาคอสกำลังลงมา
ลงมาดิลงมาดิ
อ่ะว่ามึงลงมาเถอะมา
ลงมาดิลงมาดิ
เฮ้ย
เฮ้ยสวยเว้ยผักสวยนี่ผักสวย
พอแล้ว
เออจะตายแล้วนั่นจะตายแล้ว
โอ้ยเฮียตันไม่โดนหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอเก็บมังกรรอเก็บมังกร
นี่เราเนี่ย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 
มาดิสัตว์เฮ้ยเชี่ย
เออ
อ้าว first what the first blood ฮะ
ตันเราตัดคิกซี่แล้วตัดคิกซี่แล้ว
เดี๋ยวเอา spell เดี๋ยวเดี๋ยวกูโดน first blood อลิส first blood กูได้กู first blood อลิสได้ไงวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไอ้สัตว์เดี๋ยวก่อน
มึงมาได้
ที่ตัน
ตายหมดเลย
อาจารย์ตัวเองท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญา
ไอ้เหี้ยกูกำลังอึ้ง
ไอ้เหี้ยโอ้ยช่วยกูด้วยกูโดนยก
ว่ากูได้ first blood ได้ไง <laughs> What the fuck
ตันหรือเปล่าไอ้เหี้ย
โดวิลซันเหรอไม่มั้งปิว
ดอกแรกปลาเปล่าอะ
เออ ลาเวล อย่าให้ถึง late game เอ้ยได้ว่ะถอยถอยถอย
ตึงเกินไอ้เหี้ยไม่โดนไอ้เหี้ยเอ้ยเบิร์ดยังไงให้ไม่โดนเนี่ย เย้
เฮียกูบอกแล้วอย่าห้ามกู
พี่ช้างโซโล่มังกรเนี่ยพี่ช้างโซโล่มังกร
เออไม่ใช่มังกรอะไรโซโลดาร์ก
ช้างโซโล่มังกร เออว่ะไอ้เหี้ยเกือบ มามันเปิด เราเฮ้ยมันตีไม่ได้
ไอ้เชี่ย เออ
ให้กูเล่นพุ่งไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
เอา เออไอ้เหี้ยกูงบน้อยถึงขั้นต้องทำเอฟเฟกต์เองแล้วไอ้สัตว์ <laughs> กูจะได้ไม่ต้องใส่เอฟเฟกต์เยอะ
เหี้ยนาคอสนาคอส
กูยิงอยู่กูยิงอยู่แล้วกูออกไปยังไงทีนี้
ไม่เลย ไปทางไหนกัน
Oh shit. Here we go again.
จิบหายแล้ว โอ้ยเหี้ยเอากูมาฆ่าชัดๆ
เอาไอ้ช้างไอ้ช้างไอ้ช้าง เฮ้ยนาคอสตายเพราะพิษเฮ้ย
ตายเอา
เอานะขอตายเพราะพิษไอ้เหี้ย
ตาย
เฮ้ยอันนี้ฮาอันนี้
บอกแล้วเวทมนต์กูมันแรงไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เอาวะเฮ้ยมาใกล้ๆโซโล่วะ
มึงจะไอ้เหี้ยชิบหายแล้ว ไปไกลกูเหี้ย
ไอ้เหี้ย
ตาย
เฮ้ยเราเฮ้ย
เป็นไงเล่าเป็นไงเล่า โอ้โหเจอ combo ท่านอาจารย์กับกูไป
ตาย
เฮ้ยมันเอาเรื่องอย่างว่าด้านบนเนี่ยด้านล่างก็เอาเหมือนกันนะครับทำไมหรอ Feel the sun เฮ้ยรอกูด้วยดิเหี้ยมึงก็รู้กูแม่งเดินช้า
ฉันเป็นปลาที่ไม่ได้เลือก
มาดิสัตว์ oh shit here we go again
นั่นยิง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 สั้น
เดี๋ยว Feel Sun จะมีแล้วจะมีแล้วนิดเดียวฟิล ไม่โดน
ยังไม่ตายไอ้ เหี้ยเมื่อกี้สอนไม่หักแบบนี้
ลูกศรแม่งหันแปลกๆเมื่อกี้ ไอ้เหี้ยเอ้ย
เออ เออมึงเห็นนครไหม
กูไม่กล้ายุ่งกับมันหรอกไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูโดน เฮ้ยเฮ้ยมึงหยุดเจ๊กูทีดิเจ๊กูเอาศูนย์มากเลย
ไอ้แม่งก็โหดเลยเฮียเอมิลี่เนี่ย
ใจ ตัวเอง
เฮ้ยเอามันออกไป เอามันออกไปทีช้าง
หนึ่งช้าง3-1
โอ้โหช้าง3-1อันติโอ้มึงจะกักไว้ทำไมอะครับ
ติดพิษ
ติดพิษตาย เฮ้ยนาคอมจะหลอยกูมึงเป็นข่วยเลยไอสัตว์มาดิแหม่ม
โอ้ยโอ้ยแม่งยกโอ้โห สี่
ไอเหี้ยนาคอสอีกแล้วไอ เกลียดมึงว่ะโอ้ ได้
ฟ้ากูหายไปไหนวะ
อยู่ภายในใจนาคอเป็นหมื่นล้านเขา เฮ้ยขอ
นาคอสเล่นกูหน่อย
ขอแค่คลิปก่อนเซ่ รอมาโอ้ตีดาร์กโอ้ไม่เห็นเลยไม่เห็นเลยไม่เห็นเลย ไปไหนสัตว์ ฟิลเดอะซันเรียบร้อยเอาชัดดาวไอ้ช้าง
กูบอกไปยังไอ้พวกชาตินรกไอ้สัตว์ชิบหายมีควยทำไปทำเหี้ยอะไรทำเพื่ออะไร
ไอ้ช้าง แม่งตายเพราะพิษไอ้ช้างด้วยเหี้ย
กูกำลังจะได้คิวแล้วไอ้ช้างไม่เอาไปเหลือ
บอกแล้วพี่แรงไงน้อง
อยากดูเวทมนต์ไหมล่ะ
เวลา
เหี้ยอะไรนะอสรพิษปอปอ
เฮ้ย แล้วตรงนั้นน่ะฉันจัดการเองฟิวปักโอ้โหเหี้ยโดนคิกซี่เหมี่ยม
ได้เวลาฮีโร่
ปรูดเรียบร้อยโอ้ยา เฮ้ยเหี้ยกูปิ้งกูปิ้งกูปิ้งไอ้ โอ้ไม่นะโอ้ไม่นะไม่นะไม่นะลมไม่อาจารย์กูยังไม่ตายเฮียอาจารย์กูคงกระพัน เฮ้ยพวกมึงอะอ้าว โอ้ชิต
ดันป้อมอยู่ สู้ๆนะดันป้อมเองสกอร์กูจะแย่มากกูจะดันป้อม
เดี๋ยวนะเลี้ยงหน้าดันป้อมโอ้โหไอ้เหี้ยมิติใหม่ไอ้สัตว์มึงเปลี่ยนอาชีพแล้วเหรอ <laughs> กูรู้นะว่ามึงดันป้อมได้แต่มึงเปลี่ยนอาชีพไวจังวะไอ้เหี้ย โอ้ shutdown โอ้มึงให้กูแบบรูดมันๆเลย
มากาเมื่อกี้
มาทำเหี้ยอะไร
โอ้ลาโอลาเข้ามาเข้ามา
เข้ามาได้เข้ามาได้ ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยป้อมตี
เออกูตีป้อมแตกแล้วกูตีป้อมแตกแล้ว
เออ
มาดิมาดิมาดิสัตว์ นี่ไอ้หำตายยิงมาดิอย่าเพิ่งจบอย่าเพิ่งจบเออ
พี่มันแรง
อย่าเพิ่งจบอย่าเพิ่งจบอย่าเพิ่งจบ เออ double kill อ่ะ double kill อย่าเพิ่งจบอย่าเพิ่งจบให้กูก่อน ไอ้เหี้ยคิกซี่จะฆ่ากูไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยฉากจบที่แบบกูนึกถึงดิโอเลยว่ะ โคโดเดียวได้แล้วก็เตะไอ้เหี้ย
เฮียโดนอสรพิษฟอฟอใส่สัตว์
สารพิษฟอฟอไอ้เหี้ยช้างที่โดนที่แบบไอ้ปอนแม่งวิ่งไล่อย่างคือโดนพิษไอ้ช้างตายนี่แม่งโคตรฮาตราตรึงใจจริงๆไอ้เหี้ยเล่นดีๆไม่ชนะไอ้สัตว์โคตรตั้งใจเล่นไม่ชนะนะเว้ยเล่นโยนโยนชนะ
ชื่อเท่ แบบพิษแม่งแย่มากเลย เอ้ย
เป็นไงใครบอกว่ายอนมันไม่เก่งใครบอกว่ายอนมันต้องแบบ late game เท่านั้นมันถึงจะเล่นได้นี่กูนี่ยังไม่มีธนูฟ้าเลยกูยังยิงตายมาดิครับ
กูว่าไอ้เหี้ยพิษกูทั้งนั้นเลย
อาจารย์นี้ไปไหนอ่ะ
จานิวกูเครียดไรเฮียเจอพิษไอ้ช้างเข้าไป
สรพิษฟอฟอ